สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่
เออสอง
สวัสดีค
ะ
คนส่งมา
รับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมมือนี้มือเลขออกเนาะค่ะ
ครับ ครับ
คุณพ่อว่าคุณพ่อฝันแล้วว่าสั่น ฝันได้จักมือเลยคุณพ่อ
วันว่าน
ฝันเมื่อวานนี่ว่าสั่น
พันสี่สิบห้า
ค่ะ มั่นใจคักว่าสั่นมาให้เมื่อวานนี่ว่าสั่นค่ะมื้อนี้มาตามอีกเนาะค่ะโค้งสุดท้ายคักๆเลยค่ะ มาแต่เช้าค่ะ ฝันจังไดคุณพ่อ
เออพันเขาเอิญเขาเอิญห้องแล้วคุณ ทั้งเมียหมดละทั้งทางใหญ่ไปที่สารละ
ค่ะ
เขาว่าเลขออกแล้วเลขออกแล้วออกตัวไหนละถามเขา เลขล่างมันออกแล้ว10ว่า31เขาว่า ง่วย
เลขล่างออก31
เออ ตัวเลยถอไปเลขบนเด้เลขบนออก89คนละ
โอ้บนออก89
เออบ้านนี้ มึงถือเจ้าบาทล่ะคอยถือ11 บาทคนละ
ผีนั่นว่าผีถือ11
ใครตัวน่ะ
บาท
เออใครตัวมึงถือกูบ่ถือเพราะบาทตัว
โอ
เอาเลย้ว่านะ
ค่ะ
บ้านมันก็ยังไปโอ้ฝึกป้ากันโจเจโจเจกันแล้วแถว
มาแต่ทางวัดผุนบอกคุณพ่อ
อันนั้นแยกนั่นนั่นแยกนั่น
อ๋อสี่แยก เป็นทางสี่แยกค่ะท่านผู้ชม
เออ
เป็นทางสี่แยกเนาะ
มันยื่นหันหนาพี่ใส่ชุดขาวมันใส่เสื้อขาวนะมันบอก
ใส่ชุดขาวเลย
เออมันนั่น มันออกแล้วคนมันออกล่างที่เราตัวนี้11พวก31มันว่า
อืม
โอ้ยกูบริซื้อว่ากูบริซื้อพ่อโตว่า
อืมค่ะ
ก็จะไปซื้อดอกว่า แต่89นั้นบ่นเลยเพิ่นออกบ่นเขาว่าบ่นนู่นว่ามันออกแล้วมันว่าไปก็ซื้อ11 บาทคนนี้ละไปซื้อหลายดอกคนละ
ค่ะ
กูที่บ่ซื้อว่าได้เลขนาหรือซื้อบ่บ่ว่า ตัวได้ล่ะมันออก58คนละเลขหนามันว่า
เลขนานี่เขาบอกว่า58บอกค่ะคุณพ่อ
เออเลขนาแล้วสิ558คนละบ่มีดอกว่าบ่ซื้อดอกว่า
เล ขนาลอตเตอรี่558ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อว่าเนาะค่ะ558คุณพ่อสิให้บ่ตัวนี้
บ่ต้องเอาดอกตัวนี้มันเลขเขาเสริมเขาเลขลอตเตอรี่เขา
ค่ะ แต่ว่า
เอาหม้อนี่ละเนี่ยมักสองตัวนี่ละ
ถ้ามัก ครับถ้าเพิ่นมักไก่เพิ่นจับมาคุณพ่อเนาะ
ค่ะ แต่คุณพ่อนี่เพิ่นบ่มักเนาะค่ะ558แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมได้ยินคลิป
เออ
ความฝันของคุณพ่อ คุณพ่อเว้าสู่ฟังนี่ถ้ามักก็จัดไปค่ะ แต่ว่าคุณพ่อว่าบ่ต้องลงหรอกว่าซั่น
ว่ามัน ลองเอาหม้อนี่ละเนี่ย
ค่ะ เอาตัวเด็ดๆเพิ่นว่าตัวบนตัวล่างนี่นะเพิ่นว่าค่ะ ตัวบนตัวล่างบนเพิ่นให้89เนาะคุณพ่อเนาะ
บนให้89ตัวเดียวเขามันออกตัวเดียวเลยเขา
89 ค่ะ ล่างนี่ให้31ค่ะท่านผู้ชมล่าง31แล้วก็ผีว่าผีถือเลข11เนาะค่ะถือเลข11
มัน ถือ11 บาทมันว่า
ถือ11 บาทเพิ่นว่าค่ะ
มันถือเลข11 บาทมันถือหลายคนว่า
ค่ะ
ใครตัวถือ11 บาทก็บ่ถือเลยว่านะ
ค่ะ
เรื่องพัน
อันนี้โค้งสุดท้ายฟันธง
โค้งสุดท้าย
ฟันธง
พันขึ้นก่อนมันขึ้นมาหาเลยมันขึ้นเข้าเลยมันก็หยุดเลยนะ
ค่ะ
ไม่เสียมันบ่พันมื้อนั้นมันมาพันมื้อนี้นะ
ค่ะ
บ่เลยบ่พันอยู่ซื่อๆอยู่ เลยพากันเสียเอารถนั่นเลยก็ทำอย่างเขาอ่าน
มั่นใจตัวไหนเป็นคุณพ่อ
ว่า31นี่ละโตลางนี่ละ
31
ใครได้หลายตัว
ตัวนี้เป็นตัวเลขของคุณพ่อเนาะค่ะ
นี่ละ31กับ
ค่ะ
89นี่ละ
อันนี้วันที่ไหนพ่อค่ะ
ตัวมันมักแห้งงวดนี่
ค่ะ
เด่นแห้ง
นี่ก็เป็นตัวเลขของคุณพ่อเพียงไห้โค้งสุดท้ายเนาะ8931แล้วก็11
ค่ะ ค่ะ
เน้นล่างนำ 331
เน้นล่างพร้อม
เน้นล่างเน้นล่างนำเพิ่นว่าค่ะ
เน้นล่างว่าซั่น
31
เน้นล่างบนนี่เน้นตัวใดคุณพ่อ89นี่บ่
89 89
อืม
ค่ะพอแล้วค่ะคุณพ่อ
มีเท่านี้ละ
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเดี๋ยวแอด
ครับ
มีเท่านี้
สิสรุปให้ฟังอีกเทื่อนึงค่ะ
ครับ
คุณพ่อนี่ฝันบ่ยาวโค้งสุดท้ายนี่ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
มันยาวเสือหรอกมันเคยฟันยาว
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีอะไรมีเท่านี้ละ
ค่ะมีซ้ำนี่ว่าสั่นขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
โชค
ขอบคุณ
ค่ะ
ดีทุกคนทุกคน
ครับขอบคุณพ่อเป็ดครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ พ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันเห็นผีผู้หญิงเนาะค่ะ ใส่สุดขาว ยืนอยู่ สี่แยกเพิ่นว่าค่ะ เป็นทางสี่แยกเนาะค่ะ ข้างบ้านเพิ่นเพิ่นฝัน ว่าผู้หญิงผู้นั้น หรือผีผู้นั้นเนาะค่ะห้องมาเนาะค่ะห้องมาถามพ่อเป็ดว่าเลขออกแล้วเพิ่นว่าค่ะถูกอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นถามพ่อเป็ดเนาะค่ะพ่อเป็ดก็เลยห้องถามเนาะค่ะว่าออกตัวใดเนาะค่ะผีผู้หญิงก็เลยบอกว่าออก31เลขล่างเพิ่นว่าค่ะ เลขบนเด้พ่อเป็ดก็เลยถามเลขบนออก89เพิ่นว่าค่ะผีผู้หญิงนั่นบอกแนวนี้เนาะค่ะ แล้วผีผู้หญิงก็เลยถามพ่อเป็ดว่าถูกอยู่บ่พ่อเป็ดเลยบอกว่าบ่ถูกเนาะค่ะบ่ได้ซื้อพ่อเป็ดว่า แล้วพ่อเป็ดก็เลยถามผีผู้หญิงไปเนาะค่ะว่า เจ้าถูกอยู่บ่เนาะค่ะผีผู้หญิงก็เลยบอกว่าถูกอยู่ถูกโตใด ถูก31ถูกจักบาทถูก11บาทเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะแล้วผีก็เลยถามพ่อเป็ดว่า เลขหน้าลอตเตอรี่ถูกอยู่บ่ถามพ่อเป็ดอีกเนาะค่ะพ่อเป็ดก็เลยถามว่ามันออกตัวใด ผีก็เลยบอกว่าออก558เนาะค่ะพ่อเป็ดเลยว่าบ่ถูกแล้วบ่ได้ซื้อพ่อเป็ดก็เลยบอกแนวนี้เนาะค่ะแต่ว่าพ่อเป็ดเพิ่นว่า558นี่บ่ต้องลงดอกเพิ่นว่ามันเป็นเลขหน้าลอตเตอรี่เนาะค่ะ เพิ่นให้เน้นเอาเฉพาะเลขบนเลขท้าย2ตัวบนกับ เลข ล่าง2ตัวเนาะค่ะแล้วก็11เพิ่นว่ามันสิมาตัวนี้ละเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมของพ่อเป็ดโค้งสุดท้ายค่ะก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ